สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เกิดอะไรขึ้น ฮะ
ง่ายๆสิแบบว่าเอาโอเคครับ
ขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเค
เออ นะครับกะ กะยอดกะให้หน่อยก็ข่อยเลยเด้อ
<laughs> อันนี้รับพอได้ว่า
ปวดพวก เอออันนี้รับอะไรเด้
เนาะ
อันนี้ก็
จากผู้ใดนี่
นะ ฮะ
จากอ่านเองมันไปกระท่อนกันหมดแล้ว
จากผู้ใดนี่นะ
มันทอนกันเบิดตัวหนังสือนะ
เอ้ย
เป็นเค้กที่บ่คือผู้ใด
มันคือเป็นนั่นน่ะ
บ่
เออ
อันนี้เขาจะอายุสามสิบแปดนี่นะ
เออ
อันคันสิว่าลอยกระทง
แต่อันนี้
แต่ว่า
แม่เก๊
ก็คือ
นี่แม่
กะสีอันนั้นอยู่เด้
มันมันมันถ้าคือไผมันจะเป็นของข่อยบ่ เออ
จากกระเต
ฮะ
สุขสันต์วันเกิดจากชิดปากเปีย
ทำไม
โอ้
โอ้ย
จากกระแต
สั่งพง
โอ้
จากกระแต
แม่นบ่อ่าน
โอ้ยเสียว
เออ
ว่าสร้างพงอยู่ว่าน่ะ
แม่นบ่
จักกะแท
เออเนี่ยเห็นเห็นแต่สร้างอยู่นี่แหละอยู่เนี่ย
เออจักสร้างอยู่ดอก้มัน
โอ ย
คือให้
รับเค้กใส่
แม่
จินตนาการเอา
มาบ่
พี่น้อง
บ่แม่นเอาเค้ก
ใส่
เอาจินตนาการ
มาผิดบ่
ถ้าไปอวยพรมันเกิดอะไรผู้ใด
เอา มันไหลทอนกัน
โอ้โห
มันไหลทอนกัน
เลือดหลาย
แม่นอยู่บ่บ่แม่น
เดี๋ยว
เออบ่
ของเพิ่นละมา
เดี๋ยวกูถามว่า
มันแม่นเขียนเอาบ่เหรอ
คอยถามมา
อ่า
ของผู้อื่นเขาจะให้คือข่อยบ่
บ่คือ
บ่คือเด้
บ่คือบ่คือบ่คือ
ข่อยจำเป็นต้องคือผู้อื่นบ่เอา
เอาพวกนี้มากระทอนอยู่ผีเมีย โอ้ขอบคุณขอบคุณเนาะของซิดบนบ่นี่
นะ อ่ะ แมน
โอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ของข่อยนี่ละ
อืม
เออ
อย่าหายอย่าหาย
นั่นละข่อย
อย่าให้พ่ออย่าให้
อย่าให้น้ำตาไหล
โอ้ยอย่าหายอย่าหาย
มือแรกมือแรกจะลืมเลี้ยงสร้างมาเลยเด้อ
<laughs>
มือแรงบางบ่
อะไรที่ให้ย้อนเลี้ยงสร้างอีกแล้ววะ
เออ
เออเอาขึ้นไปซักเค้กว่าซั่น
เออ
ไปซะ
บ่ข่อย
<laughs> สร้างมันคือสิแพงกว่า
ข่อยอิ่มแล้ว
แม่นบ่
เออ
อ่านี่นะก็ต้องขอขอบคุณชิดปากแปรนะครับเนาะ
เออ ครับ
ที่ได้ซื้อเค้กมา
เออ
อ่า
สะใภ้
ไว้
คือคือบอแมนเด้
ไม่รู้ว่า
อันนี้คอยฝากให้เจ้าซื้อมา
บ่
เออปุ่นเขาซื้อมาแล้วนะปุ่นเหรอเฮ็ดซ่อนกันอาญาด้วยวะ
อ๋อ จักสิไม่รู้ว่าจะอ่าน ไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงนะฮะเนาะเออก็ขอบคุณมากเลยนะ
แล้วคนซื้อ
เอา
ก็ขอให้ยอดแอดชิดนะฮะก็
ผมก็ให้ด้วยใจ เออหลายก็สร้างพง
เอ่อลดลงเออไม่ใช่เออเพิ่มเงินเพิ่มขึ้นเนาะ
เออ
เพิ่มขึ้นทุกมือทุกมือ
เอ่ออยู่ร่วมกันกับแบ่งกันไปนะเจ้าพันหนึ่งข่อยกับสองพันแบบสิ
อื
ฮะ
เนาะ
ม
เยี่ยมก็
ยอดยอดเจ้าวะ
โอ้มันก็ปวดปวดเด้อหัวนะ
เออเออ
เอาซ้ำกันซะ
สลับกัน
เออ
เอ่อคลิปนี้เจ้าสองพันคลิปนี้ข่อยกับพัน
เออ เออ
คลิปหน้าข่อยสองพันเจ้ากับพันอย่างสินะ
เออ
เออ
แบ่งกันไปสลับกันไปสลับกันมา
สลับไปถือเด้ สลับไปถือเด้
อืม
นะ
อ่ะสิบต่อสองคลิปกะให้เจ้าได้หมื่น
เออ
สองคลิปนั่นนะกะหมื่นข่อย
เออ
อืม
กับสิบคลิปเออแปดคลิปเนาะ
ฮะอีกแล้วก็
แปดคลิปเป็นของข่อยเอาเอาสองคลิปเป็นของเจ้า
โอ้กระโปด
แทนที่
เออ
โพด
สิว่าให้มันได้ซ้ำกันซะเนาะ
ให้ไม่ได้ทำกันกับว่าว่าเด้
อ่ะ อยู่ด้วยกันรักใคร่สามัคคีกัน
เออ
เออ
ก็เอ่อไม่รู้ว่าจะ
ไปหน้าเจ้าของเลย
ตอบแทนยังไงดีเนาะก็ขอให้
บ่บ่บ่เป็นหยังเขา
นั่นแหละครับเนาะก็
ขอเขาขอกันกินหลายก็นั่นครับผม
รอ รอวันที่แอชิดคลอดออกมาก่อนเนาะก็เราก็จะตอบแทนนะฮะเนาะ
ฮะ
แมนบอก
มือใดจะสิคลอดบัดนี้
เมื่อใด
เมื่อไร
เจ้าคือ
วันเกิด
จะคลอด
คอยของคอยกับใกล้คลอดแล้วนะรู้สึกว่าใกล้คลอดแล้ว
คือบ่
<laughs> เออโอเคโอเคอ่ะไปแบ่งกันกินครับวันนี้
บ่เอาไปกินเพื่อนจะรวดคอยกินจนเอีย
ค่อยบ่อยากละแม่เฮ้ยแม่
คอยกินจนเอียแล้วมั้งนี่ฮะ นี่นะครับเมื่อกี้
เอาไปใส่ถังน้ำแข็งไว้เอาไว้กินมือไหม
เอาเอาแมน
เออ นะครับ
เอ็นไหนพอท่านได้กินแม่นบ่
โอ้
แอนได้
นาย
ยยิ้มมาแล้วกัน
กินไหม
กินนะบ่นาย
อ่าเพราะพัก
กะกะแฮกตั้งแต่หมู่บ้านนี่ครับมื้อนี้ก็ฮันได้ปีอยู่ดิ
เอา
พักพักไว้โอ้โอ้
ไหนไหน เอา
อืม
เอา
มันสิได้ซอสเด็ด
บ่จูบแล้วเนาะ
มันจะได้ซอส
เออ
ขี้เดียนเนาะ
เด็ด
บ่บ่เอาบ่จังซี่น่ะ
จากไปโจกยังมาแน่โอ้
บ่เอาบ่จังซี่น่ะ
เอาเอาเอาเจ้าเลียซะเออเอา
อันนี้อันนี้ฝากให้เจ้าซื้อ
โอ้ยเอาละ
เอาบ่ฮักบ่แพง
เอาไปต้องเอาไป
โอ
มาให้
แช่ตู้เย็นด้วยนี่
น้อง้ปอนมันจนคืนฝืน
คอยว่า
เอาปอน
เลย
คอยว่าต้องเอาไปแช่ตู้เย็นเออ
เอากรอบไว้เมื่อแช่ตู้เย็นมือ
เออ
มื้อนี้มื้อนี้ได้ได้จะได้จะก้อนแล้ว
ให้ยังมาสู่หมูกิน
โอ้สามก้อนนี่
สาม
สาม
สามก้อนนี่เห็นปะ
หลายก็ปีกายปีกายปีกายได้ก้อนเดียว
หลายก็ไปกัน โอ้ไปกันก้อนเดียว
โอ้มือมือนี่ได้สาม
ก็คือมันกะบ่ฮู้ล่วงหน้าก็บ่ฮู้ว่าสิสั่งหยังซื้อหยังให้
บ่ฮู้ว่าสิเกิดมื้อนี้วะ
เออก็เลยว่าเออ
ชื่อชื่อเหมือนก็ได้
เออ
เอาหักกัน
เนาะ
เพราะฉะนั้นคือจังคือจังของลุงพลจังซี่ก็สั่งซื้อเขาเจ้ามาส่ง
อันน่ะสนกันนี่แหม
อื
หั่นนะ
อันนี้นะ
ม
มันก็ทันน่ะนะฮู้แต่ของเจ้าบ่ฮู้ก็มาฮู้มื้อหลังมาอีกเออื
อ
ข่อย
ม
อืม
ก็สิบแปดเอ้าก็ยังว่าอยู่สิบแปดอีหลีบ่
อ่า อ่า
บ่ทันน่ะของของ
บ่ทันกับบ่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยังเนาะ
นะครับ
เราคบกันด้วยใจเนาะพี่น้อง
ขอแค่เราเข้าใจกันอย่าผิดอย่าเถียงกันอย่าสอก
อืม
เถียงคือเขา
เพียงคือ
เออ
เที่ยงคือเก่า
เก่า
อย่าสอกกันหันหน้า
คิดคือเก่า
ซอคือเก่า
ชน
เออ
คู่มือมันก็โอเคแล้วเนาะ
ขนาดสกันขนาดกัน
หน้าสนกันซุมือ
อืม ว่าไปมากๆอ่ะ
อันนี้อันนี้เขาเขาเขาหูก็ทักเลย
เขาจะฟ้องเบิด
แมน
อ่าโอเคครับผม
หันหน้าชนกันคู่มือก็พอใจแล้วเนาะ
กะสุขสันต์วันเกิดสร้างพงนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับผมลำด้วยลำด้วยให้สมดังปรารถนานะครับผมนะรถไถก็ให้ได้
ครับ สาธุ
แสดงว่า
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ได้แล้วล้อหน้าครับใบใบมีดด้านหน้าได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวด้านหลังกับผานไทย
โอเคขอบคุณแอดชิดค่
ครับ
นี่นะ
ะ
ผม
เอฟซีท่านนะก็
โอเคครับ
กับโบหัวจะคือยังไงดอกก็ได้เอ้าเคลียร์กันจะก่อนกัน
สะใภ้วันเกิด
เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
นะท่านได้ให้กัน
อืม
เอามาใส่
ถ้าคบกันมานะ
เค้กสามปอนด์หลากหลาย
หูจักกันมาตั้งแต่ไอ้
เอาไว้
รูปแบบ
ตั้งแต่
ผู้ชายขายน้ำ
อันนี้จะเป็น
ฮะ
แต่ตะกี้เราเป็นผู้ชายขายน้ำเด้
ขายหน้า
สตรอเบอรี่
ผู้บ่าวเสือแดงผู้ชายขายน้ำหุ่นนี่
โอ้ตอนแรกขายน้ำนี่
อืม
อ่ะพามาดูหน้าเค้กกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็เลยกลายเป็นผู้ชายขายน้ำเสียงเสียแล้ว
อุ้ยยาเบิ้งเหรออายเขา
เอา
อ่าอ่านดูที่ เอฟ ซี จะอ่านออกไหม
คนละง่วงง่วงเลยเนี่ย
นี่ก็ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านเอ้า
นานาเค้ก
ก็ฝากไว้เท่านี้นะ โอ้สระน้ำเราน้ำล้นเลยนะท่านผู้ชม ดู ฝนตกใส่อีกโอ้ย น้ำล้นเลย นะครับนี่ดูนะมันจะทะลักออกแล้ว นะขออย่าตกนะถ้าเกิดฝนตกอีกคืนนี้อู้น้ำล้นแน่ๆนะท่านผู้ชม แต่ดูแล้วมันมันน่าจะซึมซึมไปเรื่อยๆแต่มันไม่น่าจะล้นหรอก แต่ก็มีโอกาสเด่นเนาะ อ่าโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ